สวัสดีค่ะทุกคนมายมานิฐานะคะ คลิปนี้นะคะมายจะพาทุกคนมารีวิวแล้วก็ทดสอบแป้งมิสทีนกันนะ เป็นแป้งมิสทีนตัวใหม่นะคะ บอกเลยว่าตัวนี้ปังมาก ถ้าอยากรู้ว่าปังขนาดไหนก็ไปดูกันเลยค่ะ
벽에는 소음이 늘었어.
วับมาเจอกันหน้าสดแบบนี้ก่อนนะคะ คือตอนนี้มายแบบยังไม่ได้ลงอะไรเลยที่เป็นรองพื้นคอนซีลเลอร์อะไรอย่างเงี้ยนะ ตอนนี้คือหน้าสดมากแต่ว่ามีแอบเขียนคิ้วไปนิดนึงนะ เราจะมารีวิวตัวแป้งกันก่อนนะคะว่ามันเป็นอะไรยังไงนะให้ทุกคนรู้จักกันเนาะ ก็คืออันนี้นะคะจะเป็นแป้งจากมิสทีนนะ จะเป็นแป้ง Gru Gen ทู นะคะ นี่คือกล่องของเขานะ นี่จะเป็นแป้งหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็คือเขามีสโลแกนว่าไม่เนียนเจอกรูตบนะกรูนี่ก็หมายถึงแบบแป้งกรูนะคะ ไม่ใช่คำหยาบอะไรใดๆทั้งสิ้นเนาะ แป้งกรูนะคะเขามี gen แรกมาแล้ว แล้วเขาก็ออก gen สองมานะคะ คือ gen เนี้ยเขาจะปรับสูตรให้ตอบโจทย์กับคนที่ต้องการความเนียนเบาเป็นธรรมชาตินะคะ แต่ว่ายังให้ความปกปิดอยู่คุมมันแล้วก็ไม่เยิ้มระหว่างวันด้วย แล้วตัวนี้นะคะก็สามารถคุมมันได้ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ก็คือ หนึ่ง วันเลยนะคะทุกคน คือแบบคุมมันได้นานมากๆ แล้วเขาก็พัฒนาสูตรแป้งนะคะ ไม่ให้ตัวแป้งอะติดพับมากจนเกินไป แล้วเขาก็พัฒนาตัวพับนะคะ ให้มีความนุ่ม แล้วก็ตอนแตะแป้งไปเขาจะไม่ติดแป้งมากเกินไปด้วยนะ คือมายได้ลองทดสอบตัวพับแล้วนะคะ ก็คือเขาสามารถใช้งานได้จริงนะ บอกเลยว่าตอนนี้คือใครหน้าไม่เนียนเจอกรูตบนี่เนียนแน่นอนทุกคน texture แป้งตัวนี้นะคะ เขาจะเป็นแป้งอัดแข็งนะ เดี๋ยวมายจะสวอตที่แขนให้ดูนะคะว่าเนื้อเขาจะเป็นยังไงนะ เนี่ยทุกคนดูสิเนื้อเขาจะมีความเนียนนะ เนียนมากๆเลย แล้วก็ดูแบบบางเบามากๆนะคะ เดี๋ยวมายจะลองที่ผิวให้ดูนะคะ เดี๋ยวมายจะลงข้างขวาก่อนนะ จะได้แบบว่าเปรียบเทียบกับข้างซ้ายนะคะ ว่าเขาจะแตกต่างกันยังไงเนาะ เบอร์ที่มายใช้จะเป็นเบอร์สองนะคะ เบอร์นี้ แล้วก็เขามีสามเบอร์นะทุกคน มายลองเทียบเฉดสีผิวและมายเหมาะกับเบอร์สองนะ
오늘 밤에도 해가 떠 있어줘서 좋은 꿈에 번지를 했어. 요즘 새벽에는 소음이 늘었어. 왜냐면 너의 색깔은 blue. 새벽에 떨 어져
นี่ก็คือหน้าที่มายลงแป้ง Gru Gen ทู ไปนะคะ ดูสิเขาให้ความเนียนเป็นธรรมชาตินะ แล้วก็ดูแบบไม่เค้กนะ แบบว่าแบบบางเบามากๆนะคะ เนี่ยมายบอกเลยว่าราคาเขาแค่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทเองนะ คือถูกมากๆ แล้วก็หาซื้อง่ายมากๆด้วยนะคะ ถ้าเทียบกับข้างนี้นะ ข้างนี้จะแบบว่าแมทไปเลยนะคะ แบบมั่นใจได้เลยว่าคุมมันแบบนานแน่นอน แต่ไม่รู้ว่าถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือเปล่านะ แต่ว่าคือแบบมันแมทมาก แล้วก็สบายผิวมากๆนะคะ
는 오지 마로 기지개 편 다음 이 부
แล้วตัวนี้นะคะ ปกปิดแบบ light to medium นะ คือเขาจะปกปิดแบบค่อนข้างบางเบานะ ถ้าใครแบบมีรอยสิวชัดเจนอะไรเงี้ย มายแนะนำให้เช็คคอนซีลเลอร์ก่อนนะคะ หรือใครอยากตบเพิ่มอีกหนึ่งชั้นอะไรเงี้ย ก็สามารถแบบเพิ่มได้นะคะ จะดูแบบว่าไม่ได้หนาจนเกินไปเนาะ อันนี้คือผิวที่ได้นะคะ จากที่ลงทางหน้านะ คือแบบหน้าเนียนแล้วก็ผ่องมากทุกคนดูสิ คือมันเนียนนะ แล้วก็เขาไม่ได้แบบปกปิดขนาดนั้นนะ ถ้ามายแบบทาแค่แป้งเขายังมีรอยสิวให้เห็นกันนิดๆหน่อยๆนะคะกำลังแบบพอดีโอเคเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบความกันน้ำกันนะว่าเขากันน้ำได้มากขนาดไหนนะคะ คือจะบอกว่าเปียกขนาดนี้แต่ว่าแป้งไม่ไหลลงมาเลยนะคะ แบบไม่ได้แบบว่าไหลเป็นคราบขาวๆอ่ะ ยังเป็นน้ำใสๆที่นิ้วอยู่เลย ก็อย่างที่เขาเคลมเลยนะคะว่ากันน้ำแล้วมันก็คิดว่าน่าจะกันเหงื่อด้วยนะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ลุคนี้ก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้นะ บอกเลยว่าลุคนี้แบบมีความแบบเฉียวๆแซ่บๆมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาจะไปทดสอบแป้งกันนะ ก็คือจะออกไปข้างนอกไปคาเฟ่นิดๆหน่อยๆนะคะ ออกไปแบบว่าใช้ชีวิตข้างนอกเนาะ จะได้รู้ว่าแบบเขาสามารถเอาไปใช้จริงได้ไหมในราคาที่ถูกมากๆ แล้วก็จะได้ดูกันว่าเขาจะหลุดไหมหรือว่าเขาจะแบบเป็นคราบไหมนะคะ เขาจะแบบติดทนหรือเปล่าอะไรเงี้ย จะมาทดสอบให้ดูนะ ก็เดี๋ยวตอนนี้ออกไปข้างนอกกันเลยนะคะ เดี๋ยวมาแบบไปใส่อ c เซสซอรี่นิดนึงก็ออกไปกัน ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปคาเฟ่ที่ชื่อว่า พูเมเลียเฮาส์นะ เราก็จะไปถ่ายรูปเล่นกัน แล้วก็หาอะไรกินนะคะจ้า ตรงนี้คือเกาหลีมาก ดูดิทุกคน เขามีเครื่องสำอางมิสทีนอยู่ข้างในด้วยนะ แล้วก็มีคาเฟ่ข้างในด้วย เค้กอร่อยมากนะคะ ตรงนี้ก็เป็นมุมถ่ายรูปแล้วนะคะทุกคน คือมุมนี้คือดีมากเลย มายก็ไปถ่ายเหมือนกัน คือแบบว่า ดี เดี๋ยวเอารูปขึ้นให้ดูนะว่าเป็นมุมยังไงบ้าง หลายคนถามว่าไมค์ใช้ฟิล์มอะไร กล้องฟิล์มอะไรนะ ไมค์ใช้เป็น Olympus Trip สามร้อยนะคะ แล้วก็ครั้งนี้ไมค์จะใช้ฟิล์มตัวนี้ Yashica Golden สิบแปด เอ้ย Golden สิบแปด นะทุกคน
한결 편히 수고했어. 오늘 밤에도 있어줘서 좋은 꿈 꾸지 그랬어.
นี่
요즘 새벽에는
เรียบร้อยฮะ ก็
왜냐면 너의 색깔은 blue 새벽에 떨어져 버린 후 하늘이 파란색인 you 너에게서 I can see the last last
ตอนแรกเราก็จะ ฟินสีครีมครีม ตอนนี้เรากำลังหามุมถ่ายรูปกันอยู่นะคะทุกคน แล้วก็เจอตรงบันได ไม่ใช่
Last night, last night, last night, last night.
สองชิ้นมีสตรอเบอรี่
생각은 동전 이란 같아서 뒤집어 생각하란 말에 머릿속을 돌아다녔어. 오늘 어떤 면이 보일까. 이유 없이 찾아낸 오지 마로 기지개 편 다음 이불을 뺐어.
ตอนนี้คือผิวแบบว่าเนียนอยู่เลย แบบไม่มีหลุดเลย ก็สังเกตจากในกล้องนะคะ ก็คือแบบว่าไม่มีความมัน ไม่มีคราบ ไม่มีอะไรเลย จริงๆอ่ะมายพกแป้งมาเติมด้วย แต่ว่ายังไม่ได้เติมเลยนะคะ แค่ส่องๆดูเช็คหน้าว่า เอ้ย มันยังอยู่ครบไหม ก็คืออยู่ครบแล้วทุกคน ก็คือแบบ work มากเลย แต่ว่าตอนนี้มายจะออกไปที่เมกะบางนาแล้วว่าจะไปซื้อที่เป่าผมนะ เพราะว่ามายไม่มีที่เป่าผมนะคะ นั่นแหละทุกคน
벽에 떨어져 버린 후 하늘이
ตอนนี้นะคะก็ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราได้มาแล้ว เราก็จะกลับเลยนะ เพราะว่าหิวข้าวมาก มากมาก ก็เลยว่าจะกลับเลยนะทุกคน เดี๋ยวถึงห้องแล้วจะสรุปให้ดูว่ายังติดทนอยู่หรือเปล่านะ ทุกคนตอนนี้ก็เวลาประมาณเที่ยงคืนห้าสิบสามแล้วนะคือจะตีหนึ่งแล้ว คือมายกำลังจะไปอาบน้ำนะคะ แต่ว่าจะให้มาดูผิวหน้าก่อนที่เราใช้แป้ง Gru Gen ทู ของ mistine ไปนะ คือจะมาอัปเดตให้ดูผิวค่ะทุกคน คือตอนนี้ผิวมายอะ คือจะบอกว่าแป้งเขายังติดทนอยู่เลยนะ คือมีหลุดน้อยมากๆแบบมากจริงๆ จะมีแค่หลุดช่วงบริเวณแมสนะคะ แบบช่วงบริเวณจมูกนี้ แล้วก็ความมันดูดิทุกคน คือวันนี้มาเจอทั้งแดดเจอทั้งแอร์นะคะ แต่ว่าหน้าคือไม่มันเลยนะ คือแบบเนียนกริบมากนะคะทุกคน แล้วก็หน้าไม่เป็นคราบเลยนะ ดูสิ คือมายบอกเลยว่าแป้งอะดีมาก เพราะว่ามันราคาแค่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท แต่ว่าให้การปกปิดที่ธรรมชาตินะคะ เนียนแล้วก็ยังแบบติดทนไม่เป็นคราบนะ แล้วก็คุมมันด้วยนะคะ คือแบบดีมากๆเลย แล้วก็หาซื้อง่ายเลยนะคะ ทุกคนหาซื้อได้ตามพวกร้านเครื่องสำอางทั่วไปหรือว่า Shopee Lazada อย่างเงี้ยก็มีนะคะ ถ้าใครแบบว่าอยากลองซื้อไปใช้ตามนะคะ ก็สามารถไปซื้อได้เลยนะ คือหาซื้อง่ายมากจริงๆนะทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้มายด้วยนะคะ ถ้าอยากให้มายลองทดสอบแป้งอะไร หรือว่าเครื่องสำอางอะไรก็สามารถลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะ ยังไงก็คลิปนี้มายไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย